วัสดีครับ ผมตัวจากทีมติดตั้งนะครับ วันนี้จะมาอธิบายวิธีการใช้งานเมนูรายชื่อผู้ใช้งานว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เริ่มจากเข้าเมนูรายชื่อผู้ใช้งาน จะอยู่ในหมวดของอื่นๆนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาก็จะเจอนะครับ User ทั้งหมดที่มีการใช้งาน ของทางโรงงานหรือทางของบริษัทนะครับ เราก็มาดูได้นะครับว่าแต่ละ User เนี้ยใครเป็นคนใช้นะครับ แล้วก็ระดับสิทธิ์การใช้งานเนี่ยคือระดับไหน นะครับ หลักๆที่เราจะใช้ในนี้ก็คือจะส่วนใหญ่จะเป็นการ reset password ซะส่วนมากนะครับ ในกรณีที่ user ลืม password วิธีการ reset ในกรณีที่ user ลืม password นะครับ เราก็แค่กด reset รหัสผ่าน กดโอเค ระบบก็จะ gen รหัสผ่านอันใหม่มาให้นะครับ แล้วก็เอารหัสผ่านเนี้ย ไปให้คนที่ลืม user เข้าไปทำการล็อกอิน แล้วก็ให้เขาเปลี่ยนรหัสผ่านที่ตัวเองจำได้นะครับ แล้วเราก็ มาดูได้นะครับว่าแต่ละ user เนี่ยใครเป็นคนใช้ แล้วก็สามารถปรับสิทธิ์ได้ตรงนี้ ในกรณีที่เป็น user full function นะครับ ถ้าเป็น user แจ้งซ่อมก็จะไม่สามารถปรับสิทธิ์ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูรายชื่อผู้ใช้งาน ขอบคุณครับ